กะ สิพามาเบิ่งแพครับ ล่องแพเบิ่ง ลำน้ำลำโดมเพิ่นว่า
ลาว
บ้านอิหยังเกาะ
คำเขื่อนแก้ว
คำเขื่อนแก้วครับสิรินธร
ของพ่อ
อำเภอสิรินธร อุบลราชธานี ก็ออกมาจากโขงเจียมบางหันล่ะครับบัดนี้ก็เลยสิลองมาเบิ่ง แพเพิ่น ถ้ารอบหลังสิได้ ไปบอกหมู่บอกฝูงเนาะ10 คนขึ้นไปจะกำลังดี เนี่ยครับ แพ ล่อง ลำโดม ที่เคยเห็นโฆษณาในเน็ตเนี่ยแหละครับเนี่ยพื้นที่นี้แหละ
ต้องเอาเฝ้าระวังเบิ่งสถานการณ์อยู่บินไปที่3เบ็ดเสร็จเรียบร้อยช่วงน้ำ
ห้องน้ำมี ธรรมชาติดีเนาะครับเนาะนี่
ปล่อยมันไปเลยครับ
พวกเครื่องดื่มพวกนี้เขาซื้อเขามาเองกันบ่เนี่ย
เอามาเองเลยครับ เครื่องดื่มนี่ผู้ชายผมเตรียมให้
บ้านนี้พวกปลาพวกหยังเขามาเผาทั้งแพได้บ่ฮะ
ได้ครับผมเตรียมเตาไว้เลยมีเตามีหยังครบเบิดครับเตาถ่านของ
เตาอ๋อ ครับ
อ๋อ
ผมมีครบ ถ้วยบวงเสื้อชูชีพแล้ว
อ๋อ
อันนี้
ก็มีเพลงฟังมีตู้มีหยังครับ
เพลงมีอยู่ติค่ะ
ครับมีเครื่องเสียงให้พร้อม
อันแพอันหนึงนี่คือ
แต่ว่าบ่ทันได้เอาลงแม่นบ่จั่งซี้
ครับ
อันนี้บ่
ครับแมนครับ
แล้วก็เรือลากไปแม่นบ่
ไอ้เครื่องในโตของเลยครับเครื่องในโตของแพครับ
บ่หมายถึงว่าคันแม่นออกไปเจ้าหนึงนี่ก็คือว่าแพอันเดียวแม่นบ่
ครับแมน
อันนี้มีจักหลังนี่1 2 3 4 บ่
สี่หลังครับ
4หลังอ๋อ
สี่หลังทั้งหมด
ทีหลัง
คันมักแบบเป็นไม้ก็แบบนี้เนาะ
เดี๋ยว ครับ
แบบตั้งโต๊ะก็แบบนั้น
ครับ
อ๋อ
มีเตามีถ่านให้น้ำแข็งให้
ล่องขึ้นบ่ครับหรือว่าล่องลง
หนึ่งถังครับน้ำแข็งให้หนึ่งถัง
โอ้น้ำแข็ง
ล่องไปพุ่นบ่หรือว่าล่องไปพี่
กับผ้าลงไปหนีสักวันก็ได้ก็โค้งขึ้นไปหุ่นครับถึงจริงเขาล่องขึ้นไปเทิงหมดฟังข้างฟ้าหุ่นครับ
อ๋อไปพุ่นนี่คือมันสิออกไสนี่ครับเนี่ย
ไปทั้งมุมอย่างนี้ไป บ่ค่อยจะได้นะเขาล่องลงไปบ่ได้เพราะว่าเขาเปิดน้ำนี่ลงมันสิเป็นโขดหินติดท้องนี่นะไปบ่ได้
นั่น
อ๋อบ่อันสุดทางมันจะเป็นเขื่อนบ่ครับหรือว่าเป็นหยังทางพุ่น
ต้องล่องขึ้นเทิง บ่นี่สุดอยู่นี่ใกล้ใกล้ๆนี่ไปประมาณ500กว่าเมตรนี่ครับก็สุดแหละ
อ๋อ
มันเป็นหิน
อันนี้คือปลายน้ำหรือต้นน้ำครับเนี่ย
ก็บ่แม่นว่าปลายน้ำพุ่นแล้วครับไอ้
น่าจะรวยพุ่น เอ้ยบ่แม่น
ลงไปในอัน
ในเขื่อนสิรินธร
ประเทศลาวไปแม่น้ำสองสีพุ่นครับ
อืมตาย
อ๋อ
ปล่อยลงไอ้แม่น้ำโขงพุ่นครับ
อ๋อ
ไปบรรจบกันอยู่แม่น้ำโขง
แสดงว่าต้นน้ำมันมาจากทางพี่แม่นบ่ครับเนี่ย
ครับตัวน้ำมันเปิดลงมาจาก
ยับนี้รู้จะถ่ายรูป
เขื่อนสิรินธรปั่นไฟลงมานะครับ
อ๋อ
ต้นอยู่หม่องปั่นไฟ
ถ่ายรูปอยู่บ่
ครับครับ
แต่ว่าปลายน้ำกับพุ่นแล้วบุญทลิกพุ่นครับ
พอเห็น
ขึ้นไปบุญทลิกน่าจะรวยพุ่น
อ๋อ อันนี้ครับพี่เจ้าของแพนะครับซื้อเล่นซื้อหยังก็ครับ
ปอกครับ
โอ้มันบ่เห็น
พี่ปอกนะ
ครับ
สิได้ใช้บริการอยู่แล้วครับจะมากับหมู่กับฝูงสิได้ลางานมานะครับ
ครับครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ
เป็นตามาตะละลางานจักมื้อนี่ตามา
<laughs> เนี่ยครับตัวอย่างของ
ปาดโพเลยจ้ะ
น้ำใสตัวนี้ครับ
นักท่องเที่ยวครับ
น้ำใสจนเห็นหินหมดเลยครับแนมเห็นหิน
อืม
อันนี้เขากลับบ่ค่ะหรือเขา
ถ้าแม่นเขากลับแล้วเขามาแต่เช้าครับ
โอ้
แต่เช้ากลับเที่ยง
เขาไหวมากวะ
บ่ายๆครับบ่าย ท่าเขาอยู่ใกล้ๆนะครับ
โอ้มันไหลมาแนวนี่ ถ้าเขาไหวสวนกระแสเดี๋ยวมันสิไปอยู่บัดนี้
สวยงามครับ
เสื้อชูชีพ
ว่าไปครับ
น่าเที่ยว
ตั้งใจเรือพยานไปลง
เจอกันแน่ อาทิตย์2อาทิตย์ข้างหน้าครับ เก็บเงินก่อน โอเค บ๊ายบายครับ ธรรมชาติดี โอ้ยมีปลาน้ำนี่หว่าจุน
หนูเห็นแล้ว
นี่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 
หนูเห็นบักหลายตัวหนึ่ง
มักเท่ง
เห็นหน่อยๆหนึ่งดอกปลา ลายดำขาว
ลอยมาน้ำหนาน้ำมันเปิดแห้งนะเพิ่นดันเพิ่นเป็นโตนลงแล้วก็กู้
ซ้ำนี่
ไอ้เกาะมานำขางแท้นะครับ
เสียงเพลงที่ร้องมานี่ก็เป็นเสียงมาอีกจากอีกแพหนึ่งครับ
เกาะ
อีกเจ้าหนึ่งกำลังล่องลงมา
ว่าผมก็เฮ็ดไป
สวยครับ ธรรมชาติ ฮะล่องแพลำโดมน้อยครับนนก็อีกฝั่งหนึ่งหลายเจ้าครับ
เพราะว่าทาผมมันเพิ่งเปิดใหม่เปิดได้เดือนหนึงนี่ล่ะ
สวยมากสวยมาก ราคาเหมาก็เที่ยว 1,500 ครับ ถ้ามา10คนก็ตกหัวละ150 คุ้มฮะ
เพิ่นเปิดมา ในปีตกปีที่สอง
เช้าถึงค่ำ
ฟัง
มี
กลางกันแนบกันเลย
จุดแวะเล่นน้ำด้วยครับ
แม่นครับมันอยู่หินกอง
ตามหาด โอกาสหน้าครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูใหม่ครับเพื่อนๆ โอเค